ท่นานสาธุชนวัตรบริษัททั้งหลายวันที่วันทึกวันนี้เป็นวันที่11มกราคม2532ก็ขอทบทวนเรื่องราวของวันที่9มกราคมพศ2512ที่ 6, 3, 3, 2เพราะว่าเมื่อวันที่9เวลาประมาณ9นาฬกา30นาที เวลานั้นก็รู้สึกว่าร่างกายไม่ดีตามปกติแต่ความจริงเรื่องป่วยในบรรดาท่านพุทธบริษัทไม่อยากจะเล่าสู่กันฟังแต่ก็จําเป็นต้องพูดเพราะว่ามีบรรดาญาติโยมผู้ลูกหลานทั้งหลายมาเยี่ยมขัดทุกวันการมาเยี่ยมคนมาเยี่ยมที่ประจําจริงๆก็คือชาวนครสวรรค์ ชานกพระเจ้าวันกับชากรุงเทพที่ไม่ขาดแต่ละวัน <c oughs> มากันสายและหลายหลายคนนอกจากนั้นก็มีาคาีสาป็นจังหวัดนครราชสีมาสระบุรีขอนแก่นอุบลราชธาน,นีเรีคน,นครภาคใต้ก็มีจังหวัดตรังตรังนี่มาเป็นประจำทุกวันหลายวันแล้วนครน,นครศรีธรรมราชแล้วก็ยนราทิวาส ้าจังหวัดอื่นๆเช่นลบบุรีเป็นต้นรวมความว่ามากัากน,ว,นวันมากๆทุกคนมาเยี่ยมอาการไข้แต่ได้ว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเวลาที่มาเยี่ยมจริงๆอาจจะไม่พบไข้เพราะทั้งนี้อาการไข้จริงๆที่ทรมานมา่ที่สุดก็ต้งแต่หลังสามโมงเย็ยนเป็นต้นไปถึงสี่ทุ่ทม ในช่วงนี้มันทรมานมากเวลาที่รับแขกบรรดาแท่านพุทธบริษัทก็มีการเมึงงงเพรว่าสายขันติเป็นเครื่องช่วยเพราะว่าการแสดงออกทั้งการในการป่วยไข้ม่สมัยตัวหน้าผู้มาจะไม่เคยดีนะจะทําให้กําลังใจขอบรรดาลูกหลานบรรดาท่านพุทธบริษัทเสียกำลังใจมากแต่ก็ต้องขอขอบคุณทุกคน และทุกท่านทุกจังหวัดที่มาสลับกันไปสลับกันมาที่พูดนี้จะไม่ครบพ้นบริบูรณ์อีกสายหนึ่งก็พิจิตพิจิบูนี่มาประจำเหมือนกันจะรวมความว่าเกือบจะทุกจังหวัดที่สลับกันไปสลับกันมาวันอาการเมื่ออาการร่างกายเป็นอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัท <c oughs> ก็ต้องตกอยู่ในความไม่ประมาทของชีวิต ต้องคิดว่าความตายอาจจะเข้ามาถึงวันนี้ก็ได้เสมอนี่เป็นกฎธรรมดาเมื่อคิดอย่างนี้แล้วก็มีการเตรียมตัวตายทุกวันการเตรียมตัวตายก็คือกิจกรพระตีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นต้นเกาะเทวดาเรืบผมเกาะสิ่งที่เป็นสุก็ในวันที่9มกราคม2532 กำลังเกาะเหตุนี้อยู่เหมือนกันแต่สิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้นนั่นคือมีรูปร่างของคนเป็นคนเนื้อเต็มจะถือว่าอ้วนตวุไม่เช่ตุหรือไม่ใช่ท้องพลุยเป็นคนอ้วนอันดับแรกท่นานนัอัตมานอนในแกงขวาท่านนั่งอยู่ข้างหลังเห็นมือทั้งสองบนมท่อนแขนทั้งตั้งตนแขนทั้งสองออกไป เห็นมือพนมการเห็นมันดาท่านพุทธบริษัทไม่ใช่ทิพยานไม่ใช่ฌานสมาบัติเพราะเสมอว่าเวลานั้นสมาทานภาวนาเล็กน้อยคือทอจิตเป็นศป็นการเห็นจากท่าน,สนแสดงให้เห็นการเห็นท่านก็เหมือนเห็นคธนธรรมดา <c oughs> มีสภาพปกติไม่ใช่เงา เมื่อเห็นแขนสองแขนมือสองข้างบน,นมพร้อมกันก็สงสัยพลิกไกาออกมานอนหงายก็เจอหน้าท่านพอดีก็ถามท่านพอดันว่าท่านเป็นใครท่านบอกว่าผมคืออดีตพยาการชนะพลินแต่ว่าเวลานี้เป็นพรหมก็ลืมถามไม่ว่าท่านเป็นพรหมชั้นไหน ความจริงเมื่อเป็นพรมไดอเป็นคทตักันเพราะว่าดินแดนแห่งนั้นเป็นดินแดนของความสุขยึงเรียนถามนะว่าท่านเจ้าคุณคําว่าท่านเจ้าคุณเขาตนิยมเรียกพยาต่างๆว่าท่านเจ้าคุณถามว่าท่านเจ้าคุณเป็นพยาตั้งแต่สมัยไหนท่านบอกว่าผมเป็นพยาตั้งแต่พระเจ้าสมัยพระเจ้าสามพยา ในรายงานต่อไปว่าผมเป็นลูกชายของพญายการจนะบ,บุรีก็ถามได้ว่าพญาการจนะุบบรีเป็นพญายสมัยไหนท่านบอกว่าพญายการจนะุบบรีเป็นนักรบหลายนักนักรบนักรักนักแสวงหาโชคลาภกร่ความพริยายการจนะุบบรีนี่เป็นนายทหารสมัยพระเจ้ายอินทราชา พพระเจ้าสามพยารับบริการได้ตอนนั้นมาในที่สุดบรรดาศักดิ์ขั้งสุดท้ายหลังจากเป็นพยาอื่นในนามของนัตลบนักลบมาแล้วก็เป็นพยาการชนะบุรีปกครองเมืองการชนะบุรีการที่ท่านจะท่านไปท่านพยาการชนะบุรีปกครองการชนะบุรีนี้หนึ่งการชนะบุรีเป็นชายแดน และบริการี่สองทางราชการสมัยนั้นถือว่าเมืองกาญจนบ,บุรีเป็นแหล่งสำคัญในการหาโชคลาภทรัพย์สินเมื่อมาเป็นพญาเมืองเจ้าพระเจ้าเมืองกาญจนบ,บุรีแล้วไม่ช้าก็ได้เป็นพญากาญจนาโอรีท่านพญากาญจนบ,บุรีนี่ท่านแสวงหาชาติโชคลาภคือหาทองท่านจะคุณกาญจนาลินเล่าให้ฟัง ว่าคุณพ่อนะี่ะชอบหาทองหาทรัพย์สินส่งราชการเพราะเวลานั้นประเทศชาติแะเก็บภาษีอากรกับคนชาวบ้านเนี่ยมันไม่ไหวคนก็น้อยการรบกติพันกันอยู่เสมอชาวบ้านนี่ก็ออกทำการรบเป็นทหารแยเก็บภาษีอากรก็ไม่ได้ทางราชการก็ใช้ทรัพย์สินมากก็จำต้องหาทรัพย์สินใต้ดินกันเขาลืมบอกไปบรรดาท่านพุทธบริษัท เพื่อเรื่องนี้เป็นให้เรื่องว่าซับใต้ดินเมืองกาญจนบรุรีลืมบอกเรื่องไปจะลืมนะว่าซับใต้ดินเมืองกาญจนบรุรีก็เลยถามพร้ายาุณกาญจนบุรินว่าการหาทรัพย์สินเวลานั้นท่านหาที่ไหนบ้างท่านก็บอกว่าในฐานะเป็นผมเป็น,ปน,ปนลูกชายคนที่สองของพญยาก,กาญจนบุรี ี่ร่วมทําการหากับขอทางราชการมอบหมายให้หาทองกับเงินแล่ทองกับแร่งเงินส่งทางราชการถามท่านว่าทางราชการมีกําหนดไหมว่าเดือนต้องส่งเท่าไหร่ตานก็ตอบว่าเมืองกาญจนบุรีไม่ใช่เมืองเสียสวยทางราชการไม่กําหนดแต่ว่ากําหนดแต่เพียงว่าได้เท่าไหร่ซื้อหมดยึงถามนว่าการแสวงหาทอง การซื้อทองนาเดการเวลานั้นซื้อราคาเท่าไรท่านบอกว่าถ้าเป็นทองบริสุทธิ์จริงๆไม่มีสิ่งเจือปนให้ราคาบาทละออทองหนักบาทต่อเกบาทเรียกว่าทองเื้อเก้าถ้ามีสิ่งเจือปนเล็กน้อยก็เรียกว่าทองเนื้อแปดเือบาท้บาทละแปบาท้าสิ่งเจือปนมากนิดหน่อย ก็ให้บาทเอาหกบาทเรียกว่าทองเรียกว่าหกคำว่าสิ่งเจียปนหมายว่าเขาร่อนไม่ดีพอมีสิ่งเจียปนในบ้านก็ต้องดูกันว่าเจียปนมากน้อยเท่าไหร่จึงถามถึงวิธีหาทองหาทองหาเงินหาแร่ต่างๆถามได้บอกว่าการรู้เรื่องการทองเรื่องเงินในในพื้นที่ แต่การรู้เรื่องแรกวิชารู้เรื่องแรมีไหมท่านบอกมีทุกอย่างแต่ของบางอย่างในสมัยนั้นไม่เหมาะกับคนไทยเพราะว่าคนไทยยังไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือยังไม่มีความรู้ถลองตรงแรกประเภทนั้นแต่บากวิชาความรู้ที่ท่านเรียนร่วมมากับพ่อคือเรียนจากพ่อถามว่าพ่อของท่านเรียนมาจากใคร ท่านกต็ตอบว่าพ่อท่านเรียนมาจากอาจาร,รย์คงถามว่าอาจาร,รย์คงอยู่วัดไหนท่านบอกว่าอาจาร,รย์คงเป็นพระหลูกวัดวัดป่าเรล,ลัยเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีที่วัดป่าเรลัยที่มีอาจาร,รย์เก่งๆอยู่สามท่านโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งอาจาร,รย์คงนี่เก่งทั้งด้านนี้มากถามได้ว่าวิธีดูพื้นดินทำยังไง การหาทองชีวิตีอะไรบ้างท่านบอกว่าหนึ่งดูดินลักษณะของดินว่าจะมีแร่ประเภทไหนอยู่ไม่ใเฉพาะทองคือว่าดินจะอย่างนี้ต้องมีแร่อย่างนั้นเวลาที่จะดูดินก็ต้องขุดลงไปสักประมาณหนึ่งคืบก่อนพอยถินถึงดึงดินเนื้อแท้ของพื้นที่จริงๆเมื่อถึงดินแข็งไม่สวยก็ ฟันดินขึ้นมาด,ดูได้พิสูจน์กันว่าถ้าดินลักษณะอย่างนี้จะมีทองลักษณะอย่างนี้จะมีแร่เงินแร่เงินธรรมชาติแร่ทองธรรมชาติลักษณะอย่างนี้จะมีแร่ต่างๆสาหรับปีมานก็เป็นการคาดคณีตามหลักวิชาการจะไม่ค่อยผิด ถ้าถามความลึกของเงินและทองและแร่ต่างๆท่านก็บอกว่าอันนี้ไม่ใช่ของอยากถ้ารู้ปริมาณรู้กําลังดิ่งทีาา่จะทราบว่าความลึกของแร่เงินและแร่ทองและธาตุต่างๆแร่ต่างๆจะอยู่ขนาดไหนนี่เป็นวิชาการของโบราณซึ่งยังไม่เรียนจากฝรัง่งต่อมาก็อีกวิธีหนึ่ง อาจารย์คงก็สอนเหมือนกันใช้วิธีหลับตาดูเรื่องนี้เรื่องใหญ่คือ,อฉันวิธีหลับตาดูแทนที่ลืมตาดูลับตาดูนี่ก็แปลกถ้าหลับตาดูใช้กําลังใจถามอย่างนี้จะเห็นแร่ทองแร่เงินแร่ต่างๆภายใต้พื้นดินใต้พื้นดินใต้ภูเขาทั้งหมด จะรู้กาหนดว่ามีสีสันวันณนะเป็นอย่างไงมีตื้นลึกปนะบางเป็นยังไงจะใช้อะไรด้วยบ้างรู้หมดแต่ว่าวิธีที่หนึ่งกับวิธีที่สองนี่ก็ใช้กันตามปกติแต่ยังไม่แน่ใจเขาไม่ค่อยไม่ทันนิยมกันนักใช้แล้วก็ต้องใช้วิธีที่สามถามว่าวิธีที่สามคือวิธีแบบไหนท่านตอบว่าต้องถามผีพรายประชามท้องถิน่น คือผีพรายประจำท้องถิ่นนี้าติดต่อได้จะบอกตรงไปตรงมาทั้งหมดดังนั้นในเรื่องโบราณาต่างๆที่ว่ามีการพบผีพรายคุยผีพรายจึงถามนั่นว่าเวลานี้คำว่าผีพรายจะหมดไปแล้วไม่มีใครนิยมเรียกกันอยากจะถามว่าในสมัยปัจจุบันคำว่าผีพรายหมายถึงอะไร ท่านก็ตอบคาว่าผีพรายประจําผินผินนั่นก็คือภูมิเทวดาเรียว่ากันไปก็คือพระภูมิเจ้าที่นั่นเองพระภูมิเจ้าที่ยอมรักษาเขตจํากัดจากที่นี้ถึงที่โน,น้นจากที่นั้นถึงที่โน้นก็รวมความว่าภายในเขตของท่านจะมีทรัพย์สินอะไรบ้าง อยู่ที่ไหนมีปริมาณเท่าไรขุดลึกเท่าไรไปถึงดินชั้นไหนจริงมีสีสันวัฒณะไปยังไงจริงพบทองและเงินผีพรายประจำถิ่นหรือภูมิเทวดาก็บอกชัดเวลาท่านบอกจริงๆก็มีสภาพเห็นแตอํานาจเทวานุภาพเห็นชัดเหมือนแผ่นดินไม่มีบางวิธีการที่สามนี่เป็นวิธีการที่นิยมกันมาก แล้วก็ต้องถามต่อไปว่าถ้าจะขดจะอนุญาตไหมบางจุดท่านก็อนุญาตบางจุดก็อนุญาตเพราะว่ายังไม่ถึงวาระต้องถึงการเวลาสุคนแต่ทั้งนี้ก็ต้องยอมรับนับถือเทวดาก็ได้ทดลองมันแล้วว่าจุดใดที่มองเห็นชัดตามหลักวิธีการสามรายก,การหเห็นหมดแต่ถ้าว่าปรากฏว่าขดแล้วไม่ได้ ขุดลึกเท่าไรก็ไม่ได้กพราหน้าเทวานุภาพเนั่กล่าวว่าถ้าทีใดที่ท่านอนุญาตให้ขุดได้ง่ายๆและก็ขุดไม่ลึกการหาแร่ทองแร่เงินสมัยนั้นหาแค่ผิวดินแต่ยิ่งขุดลึกลงไปเท่าไรก็ตามทีก็ได้มากขึ้นปริมาณทองก็สูงปริมาณเงินก็สูง ถ้าถามน,นว่าแร่ทองกับแร่เง,งนินได้อยู่รวมกันไหมถ้าบอกไม่ได้รวมกันมันต้องคนละแห่งที่ของไขรก็ที่ของไขรพระพรหมเทวดาจะชี้ที่ให้ก็เลยคิดว่าในวิเวลานี้การหาทองให้เงินก็เป็นของดีอยากจะถามท่านว่าการวิธีติดต่อกับพุมเทวดาหรือพลายผีพลายประจําท,ท้องถิ่น ประจําพื้นที่ต้องมีเครื่องสังเวยไหมท่านบอกว่าเป็นของธรรม,มดาต้องมีเครื่องสังเวยถามว่าเครื่องสังเวยที่ท่านใช้เป็นอะไรท่านก็ยิ้มท่านบอกหลักวิชานี้ไม่มีใครเขาบอกกันก็เลยถามว่าเวลานี้ท่านเป็นพรหมท่านก็น่าจะบอกได้ท่านบอกว่ายิ่งเป็นวดายิ่งเป็นพรหมยิ่งหนักต้องรักษาระเบียบ ขึ้นชื่อว่าระเบียบปฏิบัติที่พรมกติวดาต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัดไม่ใช่อยากจะบอกกับใครก็บอกได้เสมอเมื่อถามท่านว่าการเวลาสมควรเวลานี้ประเทศชาติต้องการทรัพย์หินมากถ้าต้องการทองแร่ทองแร่เงินแร,แร,แร,แร่อย่างอื่นจะพอหาได้ไม่ได้เขตการจนบุรี ท่านก็ยิ้มแล้วก็ตอบว่าในเขตจันการจนบุรีนี่ว่ากันจริงๆนะเนื้อที่เก้าสิบเปอร์ซของจังหวัดเป็นทองและเงินและแรกต่างๆที่มีค่าสูงมากท่านก็นพูดต่อมานิดหนึ่งเขบอกในฐานะที่ผมก็เคยเป็นทาหารเคยรักษาเขตประเทศชาติมาแล้วเอาชีวิตะเลือดเนื้อเขาแลกเพื่อความประโยู่ของชาติ ก็อยากจะเตือนพี่น้องชาวไทยทั้งหมดว่าจังหวัดการจนบ,บุรีนะี้อย่าให้ตกไปอยู่ในมือของใครเพราะจะเป็นแหล่งทรัพย์สินทั้งหลายต่างๆอย่างมากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งแห่งเดียวในเมืองไทยคือการจนบ,บรุรีถ้าการเวลาถึงคำว่าการเวลาถึงหมายถึงว่าบุคคลผู้มีปฏิปทาอันสมควร ที่เพิ่งได้ทรัพย์ินนั้นไหลแล้วนั้นขึ้นมาเป็นว่าทรัพย์ินนั้นไหลในเมืองการบรุรีท่านนำขึ้นมาจริงๆเฉพาะในเขตจังหวัดเดียว <c oughs> ประเทศไทยจะเป็นมหาเศรษฐีของโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีขาวลูกหนึ่ง <c oughs> ท่านไม่บอกชื่อนาทีไม่บอกสถานที่ก็เมืองการก็แล้วกัน มีเขาลูกหนึ่งสูงแต่งานกว่าเขาอื่นทั้งหมดโดดเดี่ยวขึ้นไปและก็มีเทือกเขาทั้งซ้ายและขวาฐานหน้าไปทางทิศออกเทือกจากเขาลูกนั้นมาเป็นเทือกเขาข้างซ้ายยาวเหยียดที่จะเป็นคันกั้นน้ำเขาลูกนี้มีแร่ธาตุพิเศษเพิเศษจริงๆ ทังด้านที่ทั้ทงซ้ายมือนะคือเเลือไหลขึ้นไปทางเหนือไม่ใช่แร่เงินไม่ใช่แร่ทองแต่เป็นแร่หลายอย่างในพื้นที่นั้นแล้วแร่ประเภทนี้สามารถจะเอามาประสมกันเป็นเงินคงคลังของชาติได้เป็นอย่างดี <c oughs> และก็มีปริมาณมหาศาล ้าขุดเจาะจริงๆถ้าได้แร่นี้ขึ้นมาควาจริงแร่หลายอย่างใช้ประโยชน์เยอะไม่ขออธิบายต่อไปนักวิทยาศาสตร์ของไทยจะเก่งก้าขึ้นสามารถมาทำได้หลายๆอย่างที่เราไม่คาดคิดจะเึงแม้แต่การใช้รังสีต่างๆก็สามารถทำได้เยอะแต่เรื่องเหล่านั้นคนถามไม่ได้สนใจทัที สนใจอย่างเดียวว่าสามารถจะนําเป็นเงินคงคลังแท่งเงินแท่งคงคลังได้เป็นอย่างดีถามท่้งปูว่าเงินแท่งคงคลังนี้มันหมายถึงอะไรท่านก็จิ้มทึงบอกทองคำเอาขึ้นมาผสมกันแร่ในนั้นมีครบทุนบ,บริบูรณ์ให้ผสมตามสูตรต่อไปนักวิยทยาศาสตร์จะทำได้ แต่ว่าเวลานี้เห็นว่ายังทําไม่ค่อยได้การเวลายังไม่สมควรนักวิทยาศาสตร์ทําได้แล้วก็ในในถ้ำนั่นแหละถ้ำที่แรกมีอยู่แล้วก็ไหลขึ้นไปมันจะมีจุดหนึ่งเป็นทานทาน,น้ําทานน้ำใสคือน้ํากระแสน้านี่ยังไม่ปรากฏในสายตาภายนอกจะไหลอยู่ภายในเขาจะเป็นคล้ายๆน้ําซับซึมๆออกมาแต่ซึมแรง ตักเท่าไรจะไม่หมดขออย่างเดียวจะทำลายต้นน้ำนำธารต้นน้ำนำธารอยู่ทางสายเข้าม,ามา่าแต่ไม่ถึงพมา่าเป็นจุดนั้นจงอย่าทำลายเมื่อได้แร่ทั้งสามอย่างขึ้นมาผสมกันแล้วท่านใช้คำว่าผสมกันแล้วแล้วก็ใช้น้ำอันนี้ช่วยเทียงเท่านี้ ถ้าสามอย่างนั้นก็จะกลายเป็นขอทองคำร้อย mm. เปอร์เซ็นเมื่อจะอ่อนไม่ผิดกระทองคำทั้งหลายทั้งหมดถามถ้าบอกว่าบอกจุดได้ไหมถาม้าบอกว่าผมบอกเท่านี้มันก็ผิดระเบียบเขาแล้วครับจริงๆถด้เขยไม่บอกปริมาณแร่ทั้งหมดฐานนึกว่าแร่ทั้งหลายทั้งหมดนี้ถ้าจะนํามาใช้กันจริงๆงสักกี่สิบปีจะหมด ท่านบอก,กว่าท่านนำขึ้นมาใชาจ้จริงๆพันปียังไม่ได้หนึ่งในสี่เขปริมาณแรกทั้งหมดแร่ทั้งหมด, <c oughs> หมดนี้นอกจากจะ,จะมี็นธรรมชาติแล้วมันจะเกิดเรื่อยๆไอ้การเกิดขก็มันก็ปรากฏเวลานี้มีหลายชั้นนอกจากอยู่ในเขามันยาวลงไปใ,ใต้ดินเยอะแยะมาก ก็ถามได้ว่ามันไหลมันนอกเขาไหมข้าแตงก็ตอบว่ามีตามเชิงเขาถ้าไกลออกมาไม่เกินสามกิโลเมตรปริมันแร่นี้จะมีความหนาแต่ยังมีจำนวนหนามากถ้าเกินมาถึงที่ผ้าเม็ดอ่นาจจะบางไปหน่อยก็ใจกระจายอยู่แต่ว่าต้องมีคนฉลาดมีความรู้ตามปริมาเขาแร่นี้จริง ท่านย้ำวาจงอย่าลืมว่านอกจากจะนําแร่นี้มาเทมทำํำเป็นทองคําแล้วประโยชน์อย่างอื่นจากแร่อื่นในบริเวณนี้มีมากมายเหลือเกินถ้านอ็จะพูดยิ้มยิ้มแต่บอกว่าผมไม่รู้ภาษาฝรัง่ง <c oughs> เวลานี้ทุกสิ่งทุกอย่างเขาเรียกเป็นภาษาฝรั่งทั้งหมดผมไม่รู้ไม่เคยเรียนก็เลยไม่กล้าจะบอกว่ามันทําอะไรได้บ้างแต่ขอพูดอย่างเข้าเรา ปริมาณส่วนหนึ่งเขาแร่จะทำเหล็กเหนียวและเหล็กแข็งได้ดีอีกส่วนหนึ่งเขาแร่จะใช้ดังสีได้อย่างพิเศษอีกสิ่งส่วนหนึ่งเขาแร่จะทำอะไรก็ได้ผมาผมปัญหามไม่ไหวเป็นเรื่องของนักวิทยาศาสตร์แต่ว่าผมเองในฐานาะมีนามวยาการชนะพรินเป็นผู้ค้นคว้าแหล่งการมาของทองคำจึงสนใจจะพอทองคำ ยิงเดเรียนถามแล้ว,ว่าสมัยของท่านเคยนําแร่นี้ขึ้นมาใช้ไหมถ้าบอกว่าในการบางส่วนนํามาครับเคยนําขึ้นมาแต่ไม่ได้นำจากเขาถามผีพรายประจําถิ่นคือภูมิเทวดาเห็นว่าการเจาะเขาเราก็เสียดายเขาก็ปริมาณการใช้ก็ไม่มากถามท่านว่าพื้นที่ราบเชิงเขาหรือพื้นแผ่นดินเรียบจะมีไหม พระมเทวดาท่านก็บอกว่ามีท่านก็ถามท่าน่าที่ตรงไหนพระมเทวดาท่านถามว่าต้องการปริมาณมากหรือปริมาณน้อยก็ถามก็เลยบอกท่านว่าต้องการรู้ทั้งหมดทั้งปริมาณมากทั้งปริมาณน้อยแต่ว่าจังต้องการมาพิสูจน์เป็นการทดลองท่านก็ชี้จุดให้ถ้าไม้ไปปักให้ดู เป็นสัญลักษณ์ของไม้ถ้าไม้อย่างนี้ปริมาณมากไม้อย่างนี้ปริมาณน้อยทั้งนี้ต้องใช้วิธีการบวงสรวง <c oughs> การบวงสรวงถามนะ้นว่าจะขอวิธีกรรมได้ไหมถ้าบอกพิธีกรรมมันเป็นของไม่ยากแต่ว่าสมาธิที่ทำใจใส่ที <c oughs> ก็ถามได้ว่าสมาธิทำใจใสสามารถเห็นผีเทวดาได้ทะเรียนจากใคร ท่านบอกว่าเรียนใจใจคงท่านมีวิชาเฉพาะให้วิชาเฉพาะของท่านจริงๆก็คือสมาธิธรรมดาแต่ว่ามีบทคาถาภาวนาไปบทคาถาเชิญเทวดาก็เลือกเชิญพูดผีพรายไปจำทีถามว่าการบูงสงแ้ะเชิญมายากไหมท่านบอกว่าจิตใจของบรรดาพวกกับผมก็ดีผมก็ดีคุณพ่อก็ดีคนทุกคนก็ดีสมัยก่อน มีความเคารพในพระพุทธศาสนามากยอมรับนับถือเทวดาและพรมมากในความที่การเชิญจะเป็นของไม่ยากเริ่มพิธีบวงสรวงปับ๊บก็จะเห็นภุมิเทวดาท่านมายืนเรียงรายทั้งหมดท่านจะประกาศชื่อท่านจะประกาศเขตที่ท่านราาักษาจะประกาศทรัพย์สินเท่าที่มีทั้งหมดเวลาที่ทำประกาศ ภาพทั้งหมดจะปรากฏกับในสายตาของเราสายใจไม่ใช่สายตาเพราะหลับตาเกี่ยวกับปรากฏชัดถามเรื่องการอานุญาตหรือไม่อนุญาตท่านจะบอกชัดเดยกกันด้วยความเมตตาให้เราบรรดาท่านพุทธบริษัทท้นหลายโดยทนาคุยแค่ไมาก,ก็เป็นไปเวลาการหรือไม่ถึงหนึ่งนาทีรายะเวลาการนี้รายการนี้เป็นรายการของธรรมะก่อนใช้จบก ก่อ,อนจะหมดเวลาก็ขอนำธรรมะมาก่อนว่าพยาการชนะบุรีก็ดีพระยาการชนะพริเก็ดีท่านตายไปหมดแล้วเนื่อคนนั่นหลายเหล่านั้นที่ขุดทองขายทองก็ตายไปหมดแล้วเขาบรนัญญาโยมพทธบริษัต์ทั้งสัาบว่าสัพเพสัตตามริสันต,รมรติมรดันตังอิจิวิตังสัตว์ทั้งหลายท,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 ที่เกิดมาในโลกไม่มีใครอยู่กพระสมเด็จพระองค์ครูบอกว่าตายหมด แม่แม่เมราจะทราบว่าตายจงพยายามรักษาความดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งรู้จักการให้ทานรู้จักการรักษาศีลรู้จักการเจริญภาวนาจะเป็นที่พึ่งใหญ่ของเราอรัมบ,บรรันดาญาโยพระทวกสัตว์ทุกท่านเวลาหมดพอดีเขาลายกอดขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบมูบร,รณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาแตนพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี